สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ กินข้าวกับแกงปลากระป๋อง คิดอยากแกงปลากระป๋อง ใส่ผักหอม ต้นหอม ผักบ่มี มีแค่ต้นหอม กะหล่ำ ผักชี ยอดบักบวบสองสามยอด มาเด้อค่ะเด้อ นี่ละ แค่นี้ละ กินข้าวเช้า หิวแฮง มาค่ะมา ผู้ใดสิกินข้าวแกงปลากระป๋องนำกัน นะ อยู่ในหม้อไป แกงปลากระป๋องแซ่บปานแกงปลาพุ้นล่ะค่ะ แต่ว่าน่ะบ่สด มันบ่เต้นดงๆ ซื่อๆ เด้ กินแซ่บคือเก่า แกงปลากระป๋องแฮงแซ่บ บ่คาว ต้มเป็ดกันเด้อค่ะ มาแหน่ บ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้นี่ พี่น้องทุกคน พี่น้องป้องปาย FC FC มาเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้สาวอุดรแหน่เด้อ เป็นกำลังใจกันเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกัน ฝนก็คือทรงสิเป็นตาตกนี่ละ มื้อนี้ก็ได้ ทรงมืดๆ ครึ้มๆ คิดว่าบ่รอดละฝนมื้อนี้ จักสิตอนใด คันเป็นแบบนี้ แดดบ่มี มืดๆ ตกลงไป ฝนก็ได้ คันได้ตกก็บ่หยุดบ่หย่อน ท่วมทีปท่วมแดนอยู่ ผู้ใดไปหาซิดเบ็ดตึกปลาก็ยังจั่งเป็นตาม่วนตาซื่น เป็นตาบ่อึดกินเนาะปลา ผู้ใดอยู่ท่งอยู่ท่าคืออยู่ดอก ก็กิน ไปหาปูหาหอย แซ่บแฮง ผู้ข้าบ่มักหมูมักเนื้อปานใด บักโดนอีหลีจั่งคิดอยาก ปูมักหอยไปจั่งซั้นล่ะ มันจั่งกินแซ่บ อันนี้ก็หน้าตาแกงปลากระป๋อง มาแหน่ค่ะ มาแหน่ มาแหน่ มานำกินข้าวนำกันเด้อ FC ก็ได้ เป็นกำลังใจกันเด้อค่ะเด้อ ยามใดก็ถ่ายแต่เวลาเร่งด่วน เวลาหิวข้าว นี่คือเวลาเร่งด่วน เวลาหิวข้าว ถ่ายก็บ่โดนจักเทื่อเด้อ ถ่ายคลิปก็ได้ หิวข้าวแฮง ถ้าเบิ่งเด้อ มื้อนี้สิได้จักเวลา ได้จักนาที <laughs> เวลาแต่หิวข้าว <laughs> ข้าวเช้าเด้ค่ะนี่ บ่แม่น ใกล้จะเที่ยงแล้วบ่ 11 โมงบ่ บางครั้งก็ยากนำลูกค้า เพิ่นมาเฮ็ดผม ตัดผมซอยผมก็กว่าจะได้กิน คิดอยากแกงปลากระป๋องซั้นตั่วบัดนี้ รู้สึกว่าแซ่บอีหลีเด้แกงปลากระป๋อง บางคนก็มักใส่เส้นร้อน อันนี้ก็มักใส่ผัก แกงคือแกงปลานี่ล่ะค่ะ แต่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง คือแกงปลานี่ล่ะ คือเฮาแกงปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาหยังนี่ล่ะ แกงปลาสดๆ นี่ล่ะ แต่ว่าก็ใส่แบบเดียวกันเลยกับแกงปลานั่น แซ่บแฮง โอ้ย ย้านได้ส่ำนี่ล่ะ จักนาที 4 นาที 5 นาที หิวข้าว แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ บ่ถึง 8 นาทีจักเทื่อ หิวแฮง สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ โชคดี โชคดี